สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำรีวิว ชุดกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ กับรถ Toyota All New Hiace จี แอล หลังคาเตี้ยนะครับ ซึ่ง กระจกมองข้างของรถรุ่นนี้นะฮะจะไม่ใช่ตัวปรับไฟฟ้านะครับ อย่างกรณีคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถตัวอย่างทางร้านนะฮะก็จะติดตั้งให้ดูแล้วนะครับ โดยตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับทั้งซ้ายและขวา ก็ ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นของตัวคอมพิวเตอร์ หลังคาสูงนะครับ ที่ยึดน็อตใส่กันได้เลยนะครับ ก็จะมีระบบปรับไฟฟ้ามาให้ มีไฟเลี้ยว มีเลนมองทางด้านล่างนะครับ หรือ อาจะ เป็นตัว Majesty ถ้าลูกค้าอยากจะใส่ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ ยึดน็อตได้เลย อย่างคันนี้เราก็ทำการเดินระบบแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกระจกมองข้างเดิมกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับ หน้าตาของกระจกมองข้างเดิมนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง เป็นเมนนวลนะครับ ปรับไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยว ไม่มีเลนล่าง ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็ทำการถอดออกแล้วก็เอาของ All New ตัวหลังคาสูงใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็เดินระบบ ในคันนี้นะครับ ก็เดินระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องใช้อีกบ้างนะครับ เกี่ยวกับการทำกระจกมองข้าง นะครับ สวิตช์ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเหมือนกับตัว All New Hiace หลังคาสูงนะครับ นะครับ อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามก็คือกรอบนะครับ ก็ต้องเป็นตัวของหลังคาสูงเช่นกันนะครับ ซึ่งเขาจะมีตำแหน่งให้เราใส่สวิตช์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือสามรายการนะครับทีนี้เรามาดูของเดิมนะครับ ว่าของเดิมเป็นแบบไหน ของเดิมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของเดิมนะครับ ที่มากับตัวรถนะครับ จะไม่มีตัวที่ใส่สวิตช์กระจกมาให้นะครับเปรียบเทียบดูเลยนะครับ นะครับ อย่างคันนี้ทำการเดินระบบแล้ว เราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถอดของเก่าออกเลยนะครับ ถอดของเก่าออกเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ วายระบบไว้หมดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเสียบปลั๊ก อ่ะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็ วายระบบเหมือนกับตัว All New หลังคาสูงทุกอย่างนะครับ ลองพับกระจกกันดู อ่าพับเก็บนะครับ กางออก อ่ะเดี๋ยวเรามาปรับเลนกันทีละฝั่งนะครับ เริ่มจากขวาก่อนแล้วกันนะครับ อ่าบน ล่าง ซ้าย ขวา อ่าครับ แล้วก็หมุนสวิตช์ไปฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ลองปรับดู บน ล่าง ซ้าย ขวา นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับ คันนี้นะครับหรือรถลูกค้านะครับที่ต้องการจะใส่กล่องพับกระจกเพิ่มนะครับก็สามารถที่จะ อัปเกรดต่อเนื่องได้เลยนะครับอย่างของทางร้านนะครับก็จะมีชุดพับนะครับ ก็จะเป็นพับกระจกตัวนี้นะครับจะเป็นตรงรุ่นกับของ All New เลยนะครับลักษณะของกล่องนะครับก็ จะทำออกมาเป็นตัว ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เป็นซ็อกเก็ตนะฮะวนปลั๊ก แล้วก็วายสายไฟ ทำไว้สามเส้นนะครับไฟตรง central lock เปิด central lock ปิดก็อยู่ที่ว่าใครจะต่อหรือติดตั้งแบบไหนนะครับอย่างในกรณีคันนี้ รถของทางร้านนะครับก็จะต่อไว้ก็คือ ล็อกรถกระจกพับเก็บคลายล็อกกระจกจะยังไม่กางออกเราบิด เอ ซี หนึ่งครั้งกระจกจะกางให้นะครับเพื่อป้องกันการ พับเก็บกางออกแบบพร่ำเพรื่อโดยไม่จำเป็นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ลองล็อกรถดูนะครับ ล็อกรถครับ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้นะครับ คลายล็อกนะครับ ยังไม่กางนะครับบิดกุญแจไปที่ เอ ซี แก๊กแรกครับกระจกมองข้างก็จะกางให้ อีกครั้งนะครับ ล็อกครับ พับเก็บ คลายล็อกนะครับ ยังไม่กางนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับลูกค้า ที่ต้องการจะติดตั้งไม่ว่าจะ ให้ทางร้านจัดให้หรือจะจัดหาของมาเองแล้วให้ทางร้านทำการไวริ่งระบบนะครับก็โทรสอบถามค่าใช้จ่ายเบื้องต้นก่อนคร่าวๆกันได้นะครับก็วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมกันครับขอบคุณครับ